ครับวันนี้ช่องสงครามเลือดพันปีทีวีก็จะมานำเสนอหัวหน้าหน่วยและรองหัวหน้าหน่วยชุดสุดท้ายในบลีชเทพมรณะกันหน่อยนะครับ หลังจากที่จบศึกควินซี่ ก็อย่างที่รู้นะครับว่ามียมทูตระดับหัวหน้าหน่วยที่สิ้นชีพไป ก็คือปู่ยามะ อุโนนะเรสึ อุคิตะเกะ รวมถึงโคมามุระซาจินที่กลับกลายร่างเป็นสุนัขไป ทำให้ต้องหายมทูตที่มีความเหมาะสมมาแทนที่ ซึ่งมาดูกันเลยนะครับว่ามีใครบ้างที่มารับตำแหน่งในแต่ละหน่วย เดี๋ยวผมก็จะมาไล่เรียงกันไปทีละหน่วยเลยนะครับ หน่วยที่ 1 ยังคงเป็นเคียวราคุรับตำแหน่งหัวหน้าใหญ่ แทนปู่ยามะ โดยมีรองหัวหน้า2คนก็คือนานาโอะกับโอคิกิบะ อดีตเป็นอันดับที่ 3 สมัยปู่ยามะ หน่วยที่ 2 ยังคงเดิมก็คือซุยฟง มีรองหัวหน้าก็คือโอมาเอดะ หน่วยที่ 3 ก็ยังคงเดิม หัวหน้าหน่วยก็คือโตโอริบาจิโรจูโร่หรือโรส และมีรองหัวหน้าก็คือคิระยิซารุ หน่วยที่ 4 มีการเปลี่ยนแปลงครับ หัวหน้าหน่วยก็คือโคเทสึอิซาเนะ อดีตเป็นรองหัวหน้าหน่วยของอุโนนะเดสึ ซึ่งอุโนนะเดสึนั้น ก็ได้สิ้นชีพไปนะครับ อย่างที่รู้ และก็มีรองหัวหน้าหน่วยก็คือโคเทสึคิโยเนะนะครับ ซึ่งเป็นน้องสาวของเขาเอง ซึ่งเขาก็เคยอยู่หน่วยที่ 13 มาก่อน หน่วยที่ 5 ก็ยังคงเดิมครับ หัวหน้าหน่วยก็คืออิราโกะจินจิ มีรองหัวหน้าหน่วยก็คือฮินาโมริ หน่วยที่ 6 ยังคงเดิมครับ หัวหน้าหน่วยก็คือคุจิกิเบียคุยะ มีรองหัวหน้าหน่วยก็คืออาบาไรเรนจิ หน่วยที่ 7 นั้นมีการเปลี่ยนแปลงครับ หัวหน้าหน่วยก็คืออิบะเทสึไซเมอน อดีตก็คือเป็นรองหน่วยที่ 7 นะครับ มาแทนที่โคมามุระซาจินนะครับ ที่กลายร่างเป็นสุนัขไปนะครับ หลังจากที่ใช้พลังทั้งหมดในการต่อสู้กับควินซี่ ส่วนตำแหน่งรองหัวหน้าหน่วยนั้นก็ยังว่างอยู่ครับ หน่วยที่ 8 มีการเปลี่ยนแปลงครับ หลังจากที่เกียวราคุซุนซุยนั้นได้ย้ายไปอยู่หน่วยที่ 1 และผู้ที่มารับตำแหน่งหัวหน้าหน่วยก็คือยาโดมารุวิสะ ซึ่งก็เคยเป็นรองหัวหน้าหน่วยที่ 8 มาก่อน เป็นกลุ่มไวเซิร์กหลังจากที่โดนพลังฮอลโล และกลับมารับตำแหน่งที่ว่างลง ส่วนตำแหน่งของรองหัวหน้าหน่วยนั้นก็ยังว่างอยู่ครับ หน่วยที่ 9 ยังคงเดิมก็คือ มุกุรุมะเคนเซ มีรองหัวหน้าหน่วยนั้นเป็น2คนก็คือฮิซากิซูเฮ กับคุนะมาชิโร่ อดีตเคยเป็นรองหัวหน้าหน่วยที่9มาก่อน และก็เป็นคนที่กลับมาจากกลุ่มไบเซิร์กนั่นเอง หน่วยที่10ยังคงเดิมครับก็คืออิซึกายะโทชิโร่ มีรองหัวหน้าหน่วยก็คือรันงิคุ หน่วยที่11ก็ยังคงเดิมครับก็คือหัวหน้าซาราคิเคมบาจิ แต่เปลี่ยนแปลงรองหัวหน้าหน่วยเป็นมาดาราเมะอิคาคุ อดีตนั้นก็เป็นอันดับที่3ส่วนยาจิรุนั้นก็กลายเป็นบังไคของซาราคิไปแล้วนะครับ หน่วยที่12ยังคงเดิมครับก็คือคุโรซุกิมายุริ แต่เปลี่ยนแปลงรองหัวหน้าหน่วยเป็นอากอน สุดท้ายนะครับหน่วยที่13นั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงครับ หัวหน้าหน่วยก็คือคุจิกิลูเคีย อดีตนั้นก็เป็นรองหัวหน้าหน่วย รับตำแหน่งแทนอุคิตะเกะนะครับที่สิ้นชีพไป ส่วนตำแหน่งของรองหัวหน้าหน่วยนั้นก็ยังว่างอยู่เช่นกัน ครับทั้งหมดนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงของ13หน่วยพิทักษ์นะครับในรุ่นสุดท้าย และแล้วก็เหมือนว่านะครับจะดูอ่อนๆเกินไปนะครับทั้งหัวหน้าที่กลับมาจากกลุ่มเบอร์เซิร์กหรือหัวหน้าหน่วยคนใหม่เนี่ยก็ดูที่ว่าไม่ค่อยจะมี skill ต่อสู้สักเท่าไหร่นะ ยังไงก็ดีแล้วนะครับที่จบก็หากเปิดศึกกับกลุ่มไหนเนี่ยก็คงยากที่จะต่อสู้ได้นะครับเราดูแล้วนะคนเก่งๆเนี่ยก็ตายไปพอสมควร ครับวันนี้การพูดถึง13หน่วยพิทักษ์นะครับรุ่นสุดท้ายก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ครับสั้นๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ